Alright สวัสดีครับทุกท่านกับผมปรเมศเจอซีนะฮะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Call of Duty Black Ops เซเว่น นี่น่าจะเป็นคอนเทนต์ endgame อันแรกที่ผมทำลงในช่องเลยนะฮะ ผมมาโซโล่ด้วยอีกต่างหากนะ ผมกดฟิลแล้วนะ ก็วันนี้เพิ่งจะเริ่มต้นซีซั่นหนึ่งนะครับ แล้วก็มีอีเวนต์เพิ่มเข้ามาใน endgame mode ด้วย ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเยเคมันเอาผมมาลงโซนสามเลยเหรอวะ Holy shit แล้วจอแม่งแดงแบบแดงชีพหายเลยด้วย เกิดอะไรขึ้น เออ well มันมีอีเวนท์ที่ไม่เชิงว่าเกี่ยวข้องนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าก็ใช่ไหมด้วยหรือเปล่านะครับ ที่เป็นตัวละคร ต้องบอกว่าไงดี เอ็น พี ซี หรือว่าเป็น character มาจาก Zombie นะครับ กับหุ่นในภาค Map Origin Zombie นะครับ ซึ่งผมไม่รู้ตอนนี้มันอยู่ตรงไหน ไม่เห็นเลย ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ตรงไหนด้วย โอ้ well เอาไงดีเนี่ย <laughs> เอาไงดีกับชีวิต เฮ้ย Toxic Terrain Detected Seal Cradle มาแล้ว บอสโหอยู่ปลายสุดของแมปนู่นเลย what the fuck เฮ้ยเพิ่งตก โอเค มันคืออะไรวะเนี่ย แสงโผล่ขึ้นมาเหนือฟ้าแบบนี้ what the fuck โอ้ seal the portal เย็ดเค ต้องปิดผนึก
Find the source.
ปิดผนึกยังไงล่ะ โอ้ shit แมกาเลอร์ด้วย what the fuck น่าจะต้องฆ่า เอช วี ที แหนงเลย ใช่จริงด้วย เราต้องฆ่า เอช วี ที โอ้ my god ไม่สิ ผมต้องเก็บอะไรบางอย่างด้วย cover artifact เหรอ
Whatever you're doing, keep doing it.
อ๋อ ต้องเอา artifact มาใส่
Toxin levels are dropping. Keep going.
อ่า เข้าใจแล้ว จบ ไหมสุดท้ายเรียบร้อย
Whatever you're doing, keep doing it.
seal the portal ครบแล้ว
Something's coming, and it's big.
Select โอ้โห เลือด
Open season.
เย็ดเค
Look out!
โอ้โห รู้เรื่อง
That looks too fucking real. Oh.
Shutter Whale all over again <laughs> Shit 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 โอ้โหยิงไม่เข้าเลย หมูปิ๊งหมูปิ๊งหมูปิ๊งเลย เอ๊ะเหมือนจะยิงตาแล้วรู้สึกเข้าใช่เก้าร้อยเมตร ศูนย์เด้ง เชี่ยมี เอช วี ที เกิดแถวนี้ด้วยอ๋อนั่นไงเรียบร้อยโดนจับ ปาดลุมยิงทั้งห้องของจริง ทุกคน ช่วยกันยิงบางคนก็ใช้เอ่อ จี ดี Popper เออเปิดก่อนแจ๋วเลยครับ ชิวๆเลยครับ ปาติโท เอาละหมดเวลาสนุกแล้วสิ อ่าลูกปืนหมดแล้วจ้า ตอนนี้ที่เติมกระสุนอยู่ ยิงหมดเลย เอาทำไมมันเดินกลับไปตรงนู้น โหลุมยิงของแท้ ปืนปืนปืน ไร พร้อมลุย
Can you still read me?
โหมีโวเทคจากกิวมาด้วยเหรอ อ้าวมากอม fuck โอ้ทุกคนโดนหางตกบินกันหมดเลย <laughs> Activity for Void Escape อ๋อคนละอันกัน ไม่ทราบเลยฮะ ทีเล็กจะตายแล้วช่วยกัน โว้หางมันตบทุกคนออกจากโดม <laughs> ฟากครึ่งหลอด เยสอย่างเฟี้ยว โอ้ย เอามากล้องก็มา ว่า โอ้ยมันกระโดดไปนู่นแล้ว เอ้ยชนออกจากโดมเลยฟัก ตายลูกปืนจะหมดอีกแล้ว มากลับมา ปืนอยู่ไหนวะ โอ้ my god ทุกคนลุมตีกันสามัคคีมาก จะตายแล้วอีกนิดเดียว ตายแล้ว มันจะมีร่างสองไหมเดี๋ยวดูซิ
Use your C-Link to override so I can slide the charging station from here.
Toxic Defeat Candle Seal Candle Seal Resurrection โอ้ skill Exotic Skill โอ้ ผมเวลหกเอ็ดแล้ว Let's go ใช่ โอ้ นี่คือตัว push tier level เลยนี่เอง ก็คือถ้าอยากเวลสูงขึ้นจะต้องมาตีอะไรพวกนี้ ทุกเกม ทุกเกม อ่า สายที่สี่ผมขึ้นอ่ะ มันชื่อเป็น Exotic เลยครับ ว้าว ใช่ Resurrection อ๋อ Powerful skill required by completing the world event can equip and upgrade exotic skill เอ่อผมไม่แน่ใจว่ามันจะเกี่ยวข้องกันกับ Major Ability ของเราหรือเปล่า ถ้าเกิดเราเอา Major Ability อะไรเราไปปั๊บ Exotic Skill ตรงนี้มันจะอัปเกรดให้ อัปเกรดได้สูงสุด สาม ขั้น ของผมได้ skill Resurrection มาเมื่อกี้นี้ On fatal damage become temporarily invulnerable instead of dying gain a full health after several final upgrade อืม ก็คือผมเป็นอมตะ นั่นเอง <laughs> ก็คือตอนใกล้ตายโหลดจะเลือดเหลือหนึ่ง แล้วก็เป็นอมตะสักพักหนึ่ง แล้วก็จะกลับมาเลือดเต็ม แต่ว่า skill นี้ก็น่าจะติด delay ด้วย เชดเด้เจ๋งว่ะ แสดงว่ามีอีกหลายสายเลยขึ้นอยู่กับ skill และบทบาทที่เราไปเล่นนะ น่าจะได้สายอื่นๆแปลกๆที่น่าจะเฟี้ยวกว่านี้